สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา MG Maxus 9 รุ่นปี 2023 ใหม่ ซึ่งเป็น MPV ไฟฟ้า 100% จากค่ายจีนอย่าง MG ได้ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในไทย พร้อมส่งมอบรถถึงมือลูกค้าได้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมนี้ และสามารถส่งมอบได้ไม่ต่ำกว่า 500 คัน ภายในเดือนมิถุนายน ปี 2566 นี้ โดยในด้านงานดีไซน์ภายนอกของ MG Maxus 9 ถูกออกแบบที่เน้นความหรูหรามีเอกลักษณ์ มาพร้อมกระจังหน้าแบบ Grilled Design ติดตั้งประตูสไลด์แบบไฟฟ้าทั้งสองข้าง พร้อมประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้า หลังคาแบบ Dual Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ โดยมีมิติตัวถังที่มีความยาว 5,270 มิลลิเมตร กว้าง 2,000 มิลลิเมตร สูง 1,840 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,200 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 140 มิลลิเมตร ส่วนภายในห้องโดยสารได้ติดตั้งเบาะนั่งแถวที่ 2 แบบ VIP Captain Seat ที่ให้ความสบาย เช่นเดียวกับที่นั่งชั้น First Class บนเครื่องบิน พร้อมทั้งมีระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่ง ระบบนวด ระบบปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ นอกจากนี้ยังเสริมด้วยโต๊ะที่สามารถพับเก็บได้ ขณะที่เบาะนั่งผู้ขับขี่สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง และผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง โดย MG Maxus 9 ยังถูกติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆ เช่น หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และสมาร์ทโฟนระบบ Android และขับเคลื่อนเสียงผ่านลำโพง 12 ตำแหน่ง ช่องจ่ายไฟ USB 9 ตำแหน่ง ระบบกระจกมองหลัง ผ่านกล้องสตรีมมิ่งมีเดีย Rear View Mirror ระบบปรับอากาศ Dual Zone และไฟตกแต่งภายในห้องโดยสาร Ambient Light ที่ปรับได้ 64 เฉดสีเป็นต้น ส่วนในด้านขุมพลังการขับเคลื่อน จะถูกขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ที่ให้พละกำลังสูงสุด 245 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเซลล์ 2 แพ็คขนาดความจุ 90 กิโลวัตต์อาวทำให้สามารถวิ่งได้ไกล 540 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC โดยระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และในด้านการชาร์จไฟจะมีหัวชาร์จแบบ Type 2 และ CCS Combo ที่รองรับการชาร์จกระแสสลับ AC สูงสุด 11 กิโลวัตต์ จาก 5% ถึง 100% ใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง 30 นาที และรองรับการชาร์จกระแสตรง DC 120 กิโลวัตต์ จาก 30% ถึง 80% ใช้เวลาประมาณ 30 นาที ขณะที่ระบบความปลอดภัยมีการติดตั้ง Advanced Synchronizer Protection System พร้อมระบบ ADAS รวม 25 ระบบ รวมถึงจุดยึดเบาะนั่งเด็กแบบ ISOFIX บริเวณที่นั่งแถวที่ 2 และแถวที่ 3 เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าแบบดึงรั้งกลับพร้อมผ่อนแรงอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย กล้องมองภาพรอบทิศทางแบบ 3 มิติ และสัญญาณเตือนระยะเดินหน้าและถอยหลัง สำหรับสีตัวถังภายนอกของ MG Maxus 9 MPV ไฟฟ้า 100% สุดหรู ในรุ่น X Luxury จะมีให้เลือก 2 สี ได้แก่สีดำและสีขาว และในรุ่น V Super Luxury จะมีเลือก 3 สี ได้แก่สีดำ สีขาว สีเทาหลังคาดำ Granite Grey สำหรับราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ MG Maxus 9 MPV ไฟฟ้า 100% ที่นำเข้าทั้งคันจากประเทศจีน ได้ตั้งราคาค่าตัวไว้ที่ 2,499,000 บาท ในรุ่น X ส่วนในรุ่น V คือราคา 2,699,000 บาท โดยมาพร้อมแพ็กเกจและโปรโมชั่นอีกมากมาย และสำหรับผู้ที่สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของ MPV ไฟฟ้า 100% สุดหรูจากค่าย MG คันนี้ สามารถติดต่อที่ศูนย์บริการใกล้บ้านท่านได้เลยครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ